May Day HIIT Challenge วันที่ สาม นะคะ วันนี้จะมีท่าแรกเป็น Squat Knee Up นะคะ Squat แล้วก็กระโดดเล็กน้อยนะ สลับขาไปสองข้างสำหรับคนที่ทำไม่ไหวนะคะ ก็ให้ใช้เก้าอี้แล้วก็แค่ยกเข่าขึ้นนะคะ ไม่ต้องกระโดด ถัดมาท่าที่ สอง ค่ะ เป็น Forward Lunge ยืนแยกเท้านะคะ แล้วก็ก้าวขาไปด้านหน้า พยายามให้เข่าไม่เลยปลายเท้าสำหรับคนที่ไม่ไหวนะ ให้ใช้เก้าอี้จับแล้วก็ก้าวเท้าให้สั้นลงนะคะ ท่าที่สามเป็น Side Bending สำหรับท่านี้สิ่งสำคัญคือต้องล็อกเอวล็อกเข่าให้นิ่งนะคะ ให้ใช้เพียงเอียงลำตัว คนที่ทำไม่ไหวยืนแล้วจะเกร็งตัวเซก็ใช้เก้าอี้แทนนะคะ ง่ายมากท่านี้เราจะได้บริเวณเอว ท่าสุดท้ายค่ะเป็น standing leg raising ก็กางขายืนกางขากางเข่าไปด้านข้างนะคะ พยายามให้ปลายเท้าเนี่ยค่อนไปทางด้านหลังนะคะ สำหรับคนที่ทรงตัวไม่ได้เราใช้เก้าอี้ในการจับนะคะ กล้ามเนื้อกลางสะโพกก็จะได้ทำงานเต็มที่สำหรับท่านี้ ก็ฝากติดตามเมฝากติดตาม May Day HIIT Challenge ด้วยนะคะ